ทิดสมปองโพสต์แล้ว หลังดราม่าสาวนั่งตัก ชาวเน็ตวิจารณ์ไม่เหมาะสม จากกรณีดราม่าของทิดสมปอง หรืออดีตพระมหาสมปอง ในคลิปของอีทโปงลางทางช่อง ยูทูบ ใน อี พี ที่ชื่อว่าร้ายกาจนักนะแม่ปอง เปิดตัวสาวในสเปค โดยในช่วงหนึ่งของรายการมีสาวสวยนั่งบนตักของทิดสมปอง จนถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก ถึงการกระทำที่อาจดูไม่เหมาะสม และผิดหวังที่เปลี่ยนแปลงไปมากหลังจากสึก ขณะที่บางส่วนก็ระบุว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล และก็สึกออกมาจากการเป็นพระแล้ว ต่อมาอีทได้โพสต์ชี้แจงถึงภาพดังกล่าว ระบุว่าคลิปล่าสุดที่มีแขกรับเชิญคือแม่ปอง ทางทีมงานได้มีการตรวจ เอ ที เค เป็นที่เรียบร้อย และภาพที่น้องทีมงานนั่งตักแม่ปองนั้น เป็นแค่ช็อตสั้นๆ ที่น้องๆแกล้งแม่ปองเท่านั้น ในคลิปจะนำเสนอให้เห็นถึงความสามารถ และให้ทราบถึงผู้หญิงในอุดมคติของแม่ปองว่าอีกสองปีจะแต่งงานนั้นชอบผู้หญิงแบบไหน จึงแจ้งมาเพื่อให้รับทราบครับผม และล่าสุดวันที่ เก้า มกราคม ทิดสมปองได้โพสต์ต่อเรื่องราวดังกล่าวว่า นับจากนี้ขอสำรวมระวังเรื่องสุภาพสตรีอย่างเคร่งครัด ตามคำแนะนำของลูกเพจทุกท่าน แม่ปองคนเดิม เพิ่มเติมคือเป็นเด็กดี ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด